สวัสดีค่ะ วันนี้กินยำแหนมกัน ยำแหนมลูกแตง ถั่วฝักยาว ชะอม ถึงกับผักกาดค่ะ ใบชะพลู แล้วก็หนังไก่กรอบๆ ไก่ย่าง อือหือ อือหือ เผ็ด ดีใจไหม เลิกงานกลับมาเหนื่อย อือหือ ได้เวลาลงเลยละ อืม แพ้ อืม อืม สำลักทุกทีเลยเป็นไร ไก่ย่าง แอนชอบกินกึนไก่ย่าง อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กับสาวสตูลคนนี้กันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ